Hello good afternoon สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องราวของรองเท้าคัชชูนะครับ ตรงส่วนส้นนี้ ถ้าเราจะแยกออกจากรองเท้าคัชชูนะมันมีวิธีการทำนะครับ ในกรณีที่หนึ่งเราต้องการเปลี่ยนชิ้นนี้แล้วต้องการซ่อมหรือรองเท้าใหม่ๆ ที่เราต้องการลดความยาวลงลดความสูงของส้นลง ก็ใช้วิธีนี้นะฮะถ้า ถ้าใครทำได้ก็ทำนะฮะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไปให้ช่างนะครับแต่มันจะใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับดู first take out shoelace. This uh, can repair heel, separate heel and sole separate. Okay, first take out shoelace. Check first time ดูข้างในนะครับ ถ้าข้างในมีตัวที่รองพื้นอยู่เขาเรียกว่ารองในนะครับ in the lining อ่า take out in the lining เอาตัวที่รองในนี้ออกนะครับ ครับนี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เอาออก This go take out. Okay, look inside this nail, uh maybe uh different different maker inside nail, but this screw take out. Okay, screw two. โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถแยกส้นกับพื้นออกได้กันได้แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วย This time can the take out heel separate this sole this through put take out and maybe this screw packing very hard and this okay. Be careful, uh, uh, be sure to careful, uh, so uh, take take out uh, the heel. Okay.
นะครับ เราจะค่อยๆใช้สิ่วนะครับ แซะออกไปเรื่อยๆนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้ตรงนี้ careful take care this take care so heel okay นี่นะครับ เราก็จะสามารถแยกส้นกับพื้นรองเท้าออกจากกัน This uh, take out here uh, separate this uh, sole yeah this is easy very high very high and I want to short cutting this okay อ่าตอนนี้ก็สามารถแยกได้แล้วครับ เราต้องการจะใช้ตัวนี้เปลี่ยนของใหม่ใส่ก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วเราก็ใส่สกรูกลับเข้าไปเหมือนเดิมทากาวติดปกตินะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็อาจจะต้องทำความสะอาดตรงส่วนนี้นะครับ Is a clear first time clear and the glue packing this finish inside โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมีวิธีการที่ทำจากการที่ประกอบกลับเข้าไปอีกทีนะครับ ในอาจจะเป็นช็อตสองนะครับ ตอนนี้ก็ช็อตแรกก็คงแต่เท่านี้นะครับ โอเค ฮัลโหล บ๊ายบาย